สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งสำหรับรายงานข้อมูลอุตุนิยมวิทยาประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2565 จากสถานีอุตุนิยมวิทยาสมุทรสงคราม รายงานนี้จะรายงานใน 2 ประเด็นคือ 1. สถิติและสถานการณ์ของฝนในปัจจุบันของจังหวัดสมุทรสงคราม และ 2. การคาดหมายสถานการณ์เดือนตุลาคม ปี 2565 จากสถิติและสถานการณ์ฝนในปัจจุบัน ปริมาณฝนสะสมรายเดือนของเดือนสิงหาคม ปี 2025 อยู่ที่ 236.9 มิลลิเมตร ซึ่งมากกว่าเดือนสิงหาคมปี 64 106.1 มิลลิเมตร และมากกว่าสิงหาคมปี 63 84.3 มิลลิเมตร และจากกราฟจะเห็นได้ชัดว่า แนวโน้มเดือนตุลาคม ยังเป็นช่วงที่มีฝนตกชุก และจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดในเดือนพฤศจิกายน ผลสืบเนื่องจากเดือนสิงหาคมปี 65 ปริมาณฝนรายเดือนสูงกว่าค่าของเดือนสิงหาคมปี 64 และปี 63 ทำให้ฝนสะสมรายปีของปี 65 นับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนสิงหาคม มีฝนสะสมอยู่ที่ 669.3 มิลลิเมตร ซึ่งมากกว่าของปี 64 122.9 มิลลิเมตร และมากกว่าปี 63 147.5 มิลลิเมตร และถ้ามาดูจากสถิติข้อมูลตรวจวัดฝนของสถานี เมื่อเปรียบเทียบในแต่ละช่วงเวลาของเดือนตุลาคม ปี 2511 ถึง 2564 จะเห็นได้ชัดว่าฝนมักจะตกในปริมาณมากในช่วงระหว่าง 4 ทุ่มถึงตี 4 คาดหมายสอากาศเดือนตุลาคมปี 65 มรสุมตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยในระยะแรก และจะเริ่มเปลี่ยนเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมแทน โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นระยะระยะ นอกจากนี้ในบางช่วงจะมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน จึงส่งผลให้ประมาณช่วงต้นและกลางเดือน บริเวณจังหวัดสมุทรสงคราม ลักษณะอากาศจะแปรปรวน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเป็นระยะระยะ จากนั้นฝนจะลดลง และเริ่มมีอากาศเย็นในตอนเช้าในบางวัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส สรุปเดือนนี้คาดว่าปริมาณฝนรวมบริเวณจังหวัดสมุทรสงคราม จะมากกว่าค่าปกติประมาณร้อยละ 30 และอุณหภูมิเฉลี่ยจะสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อย ข้อควรระวังของเดือนนี้ มักจะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง และมีโอกาสสูงที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ หรือเคลื่อนผ่านประเทศไทย ซึ่งทำให้บริเวณจังหวัดสมุทรสงครามมีฝนตกชุกหนาแน่น จบการรายงานข้อมูลอุตุนิยมวิทยาประจำเดือนนี้ครับ พบกันใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีครับ